อัปเดตล่าสุดรัฐบาลเติมเงินเข้าบัตรคนจน500 บาททำไมใช้สิทธิ์ไม่ได้ฟังรายละเอียดด่วน สวัสดีค่ะกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะมาพบกันในวันที่ 3 ธันวาคม 2565 และเช่นเคยค่ะทางช่องมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารมาแจ้งข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆการเยียวยาต่างๆจากทางรัฐบาลซึ่งข่าวสารในวันนี้นะคะจะเป็นข่าวดีของพ่อแม่พี่น้องกลุ่มไหนเดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดข่าวสารพร้อมๆกันค่ะ แต่ก่อนไปรับฟังข่าวสารดีๆนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนสำหรับคลิปข่าวสารใหม่ๆในทุกๆวันด้วยนะคะ อัปเดตล่าสุดนะคะแจ้งสิทธิผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนในเดือนมกราคม 2565 ท่านจะได้รับสิทธิประโยชน์อะไรบ้างและวงเงินรูดซื้อของได้กี่บาทวันนี้นะคะทางช่องได้รวมตารางเช็คสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐในเดือนมกรามาให้ทุกท่านได้ทราบดังนี้ค่ะแต่ก่อนนะคะมาอัปเดตล่าสุดในส่วนของเงิน500 บาทก่อนนะคะโทรถามยอดเงินมีจริงนะคะแต่ใช้สิทธิ์ที่ร้านค้าสแกนเงินโครงการเพิ่มกำลังซื้อไม่ได้เพราะว่าโครงการนี้ได้หมดไปแล้วตั้งแต่เดือนธันวาคม 2564 ค่ะส่วนสิทธิ์ที่ยังเหลือของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะมีวงเงินรูดซื้อสินค้าปกติ200และ300 บาทวงเงินค่าเดินทาง500 บาทวงเงินซื้อก๊าซหุงต้ม45 บาท3เดือนครั้งวงเงินซื้อก๊าซหุงต้ม100 บาทของขวัญปีใหม่จากกระทรวงแรงงานสำหรับรายการของก๊าซหุงต้มนะคะที่ได้ของขวัญปีใหม่จากกระทรวงพลังงานท่านจะซื้อก๊าซหุงต้มได้ส่วนลดอีก100 บาทในการซื้อก๊าซหุงต้ม LPG จากร้านค้าปตท.โดยจะใช้ได้เฉพาะวันที่1ถึง31 มกราคม 2565 เท่านั้นนะคะ สำหรับวิธีการใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐในการซื้อก๊าซหุงต้มนั้นข้อ1นะคะซื้อก๊าซจากร้านปตท.ที่เข้าร่วมรายการ 2 แจ้งพนักงานว่าจะใช้ส่วนลดของขวัญปีใหม่100 บาทในการซื้อข้อ 3 ยื่นบัตรสวัสดิการแห่งรัฐให้พนักงาน 4 จ่ายส่วนต่างค่าก๊าซเช่นค่าก๊าซ450 บาทท่านก็จ่ายส่วนต่าง350 บาทให้กับพนักงาน 5 เก็บบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบวกบิลค่าก๊าซไว้เป็นหลักฐาน 6 จำกัดที่1สิทธิ์ต่อ1บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเท่านั้น 7 ใช้ได้เฉพาะเดือนมกราคม 2565 เท่านั้นค่ะ และวงเงินนี้ไม่สามารถแลกเป็นเงินสดได้ หรือกดเป็นเงินสด ATM ได้ค่ะ และนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดนะคะ ที่ทางช่องนำมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันค่ะ หากชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆ ในทุกๆวันสำหรับคลิปนี้ทางช่องต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ